ดูแลกายและใจไปพร้อมกับเราในสารานุกรมสุขภาพ รายการที่จะชวนคุณมาค้นพบทุกเรื่องราวเกี่ยวกับสุขภาพและสมดุลชีวิต มาร่วมเรียนรู้รับฟังและพัฒนากายและใจให้แข็งแรง เพื่อชีวิตที่มีคุณภาพและความสุขอย่างยั่งยืน
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการสารานุกรมสุขภาพ อยู่กับดีเจจูดี้ปุณรัตน์ชันชัยเมธาวัฒน์เช่นเคยค่ะ คุณผู้ฟังมีคนในครอบครัวหรือว่าคนใกล้ตัวที่เป็นโรคอัลไซเมอร์ไหมคะ หรือเคยสงสัยไหมว่าทำไมโรคนี้ถึงเป็นโรคที่หวาดกลัวในสังคมผู้สูงอายุ อัลไซเมอร์นะคะ เป็นโรคที่ทำลายการทำงานของสมอง ทำให้ความจำเสื่อมหรือว่าการคิดวิเคราะห์ลดลง และส่งผลกระทบต่อการใช้ชีวิตประจำวันเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะในผู้สูงอายุค่ะ ซึ่งพูดง่ายๆนะคะ ถ้าหากว่าคนที่เรารักนะคะ อย่างเช่นคุณพ่อคุณแม่หรือว่าญาติของเรา อยู่ๆก็เกิดจำอะไรขึ้นมาไม่ได้นะคะ หรือว่าบางทีความสามารถในการใช้ชีวิตประจำวันในการทำนู่นทำนี่ลดลง ก็อาจจะทำให้เราเป็นกังวลใช่ไหมคะ หรือจริงๆลองคิดดูนะคะ ถ้าหากว่าคนที่เรารักจำเราไม่ได้ ก็คงเป็นเรื่องที่น่าเศร้ามากๆนะคะ มาเข้าสู่ topic ของเราวันนี้กันเลยนะคะ เมื่อเร็วๆนี้ค่ะ ไต้หวันได้อนุมัติยารักษาโรคอัลไซเมอร์ตัวใหม่ สอง รายการสำหรับผู้ป่วยภาวะสมองเสื่อมระยะเริ่มต้นค่ะ ยาที่มีมูลค่าสูงหลักล้านดังกล่าวนี้นะคะ ก็กำลังถูกเป็นที่จับตาว่าควรที่จะได้รับการบรรจุเข้าสู่ระบบประกันสุขภาพหรือไม่ ซึ่งล่าสุดนะคะ สำนักงานประกันสุขภาพแห่งชาติไต้หวันเขาก็ได้ออกมาเปิดเผยว่า ขณะนี้ได้รับคำขอจากบริษัทผู้ผลิตยาหนึ่งรายค่ะ และคาดว่าจะดำเนินการประเมินเทคโนโลยีทางการแพทย์ และจัดการประชุมหารือเพื่อพิจารณาการบรรจุเข้าสู่ระบบประกันสุขภาพให้แล้วเสร็จภายในสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ค่ะ แล้วสถานการณ์โรคอัลไซเมอร์ในไต้หวันตอนนี้เป็นยังไงบ้าง จูดี้จะพาคุณผู้ฟังไปดูกันค่ะ จากผลการสำรวจทางระบาดวิทยาเกี่ยวกับภาวะสมองเสื่อมในชุมชนทั่วไต้หวัน โดยสถาบันวิจัยสุขภาพแห่งชาติในปี หกเจ็ด นะคะ พบว่าผู้สูงอายุ หกสิบห้า ปีขึ้นไปมีอัตราความชุกของโรคสมองเสื่อมอยู่ที่ เจ็ดจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ คาดการณ์ว่าปัจจุบันทั่วไต้หวันนะคะ มีผู้ป่วยสมองเสื่อมประมาณ สามแสนห้าหมื่น คน และมีแนวโน้มจะเพิ่มขึ้นเป็นทั้งหมด สี่แสนเจ็ดหมื่น คนในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสี่ ค่ะ และอาจจะเพิ่มสูงขึ้นนะคะ เป็น หกแสนแปดหมื่น คนในปี สองพันห้าร้อยแปดสิบสี่ ค่ะ ในจำนวนนี้นะคะ ผู้ป่วยที่เป็นโรคอัลไซเมอร์มีสัดส่วนมากที่สุดอยู่ที่ ห้าสิบหกจุด แปดแปดเปอร์เซ็นต์ รองลงมาก็คือภาวะสมองเสื่อมจากโรคหลอดเลือดสมองอยู่ที่ ยี่สิบสองจุดเก้าหนึ่งเปอร์เซ็นต์ และสุดท้ายคือโรคพาร์กินสันอยู่ที่ เจ็ดจุดหนึ่งสองเปอร์เซ็นต์ ค่ะ อัตราการเกิดภาวะสมองเสื่อมนะคะ ยังเพิ่มสูงขึ้นตามอายุอย่างมีนัยสำคัญ โดยอายุ หกสิบห้าถึงหกสิบเก้า ปีนะคะ มีอัตราอยู่ที่ สองจุดสี่ศูนย์เปอร์เซ็นต์ อายุ เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบสี่ ปี อยู่ที่ ห้าจุดหนึ่งหกเปอร์เซ็นต์ อายุ แปดสิบถึงแปดสิบสี่ ปี อยู่ที่ สิบหกเปอร์เซ็นต์ ส่วนอายุ แปดสิบห้า ปีขึ้นไปนะคะ จะมีอัตราเป็นภาวะนี้เพิ่มสูงขึ้นถึง ยี่สิบสามจุดสองสามเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวค่ะ นอกจากนี้นะคะ ยังพบว่าเพศหญิงมีอัตราการเป็นโรคสมองเสื่อมสูงค่ะ โดยอยู่ที่ เก้าจุดสามหกเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับเพศชายนะคะ ซึ่งอยู่ที่ หกจุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ ขอพูดถึงตัวยารักษาอัลไซเมอร์ตัวใหม่สองตัวนี้สักหน่อยนะคะ ยาตัวใหม่ทั้งสองชนิดนี้มีคุณสมบัติคล้ายกัน แต่ความถี่ในการฉีดและประสิทธิผลต่างกันค่ะ ยาทั้งสองชนิดนะคะ ล้วนเป็นยาโมโนโคลนอลแอนติบอดี ออกฤทธิ์โดยการกำจัดโปรตีนอะไมลอยด์ที่ก่อโรคในสมอง ซึ่งช่วยชะลอการเสื่อมของระบบประสาทที่ต้นเหตุค่ะ ยาตัวแรกนะคะ ชื่อว่า Leqembi L E Q E M B I นะคะ เป็นยากลุ่ม Lecanemab ซึ่งเป็นยาที่วิจัยและพัฒนาร่วมกันโดยบริษัทเอไซประเทศญี่ปุ่น และก็บริษัทไบโอเจนนะคะของอเมริกา ผู้ที่เข้ารับการรักษานะคะ จะต้องรับการฉีดยาทุกๆสองสัปดาห์ หลังจากผ่านไปครึ่งปีแล้วนะคะ จึงจะสามารถลดการฉีดยาเป็นเดือนละครั้งได้ค่ะ โดยผู้ป่วยระยะแรกที่มีการสะสมโปรตีนอะไมลอยด์ไม่มาก สามารถลดจำนวนการสะสมได้ถึง ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งช่วยชะลอการเข้าสู่ระยะกลางหรือระยะรุนแรงช้าลงได้ประมาณ สาม ปีเลยค่ะ ส่วนยาตัวที่สองนะคะ ชื่อว่าคิซุล่านะคะ เค ไอ เอส ยู เอ็น แอล เอ เป็นยาที่ใช้ฉีดเข้าเส้นเลือดดำนะคะ พัฒนาโดยบริษัท Eli Lilly and Company นะคะ ของประเทศสหรัฐอเมริกา โดยจะต้องรับการฉีดยานะคะ เดือนละครั้งจากผลการวิจัยพบว่า หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ ของผู้ป่วยสามารถกำจัดโปรตีนอะไมลอยด์ให้หมดไปภายใน หนึ่ง ปีได้ ส่วนผู้ป่วยที่เหลือนะคะ จะใช้เวลาราว หนึ่งจุดห้า ปี และผู้ป่วยบางรายสามารถหยุดฉีดได้หลังจากกำจัดโปรตีนได้สำเร็จค่ะ แต่ว่าหลังจากนั้นก็ยังจะต้องมีการติดตามผลอย่างสม่ำเสมอนะคะ ซึ่งยาตัวนี้ก็จะช่วยลดความเสี่ยงในการพัฒนาเป็นโรคอัลไซเมอร์ระยะกลางได้ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือชะลอการเกิดของโรคได้ประมาณ สี่ถึงห้า ปีเลยค่ะ แต่ว่าไม่ใช่ใครๆก็สามารถเข้าถึงยานี้ได้ทันทีเลยนะคะ นายแพทย์เจินรุ่ยชิงผู้อำนวยการศูนย์โรคสมองเสื่อมแผนกประสาทวิทยาโรงพยาบาล Far Eastern Memorial Hospital นะคะ ได้กล่าวว่ายารักษาอัลไซเมอร์ตัวใหม่สองชนิดนี้ใช้วิธีการฉีดยาเข้าหลอดเลือดดำหรือฉีดเข้าเส้นต้องฉีดโดยสถานพยาบาลเท่านั้นค่ะและก่อนที่จะรับวัคซีนจะต้องผ่านการประเมินอย่างครบถ้วนโดยมีการประเมินทั้งหนึ่งคือ พี อี ที Scan นะคะ เป็นการตรวจภาพวินิจฉัยที่อาศัยสารเภสัชรังสี สอง ก็คือตรวจสมองด้วยคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเครื่อง อาร์ เอ็ม ไอ ค่ะ ส่วนสามนะคะก็คือการตรวจยีน อะโป อี เขานะคะก็ได้ออกมาเตือนว่าในผู้ป่วยบางรายนะคะ ซึ่งมีอยู่จำนวนน้อยอาจจะเกิดภาวะสมองบวมนะคะ หรือมีจุดแดงเป็นรอยเลือดออกนะคะ ที่อยู่ใต้ผิวหนังจึงจำเป็นจะต้องมีการติดตามโดยการมอนิเตอร์เพื่อความปลอดภัยในการรักษาค่ะ ซึ่งปัจจุบันนะคะก็คาดว่าทั่วไต้หวันมีผู้ป่วยที่เข้าเกณฑ์อัลไซเมอร์ระยะแรก บวกกับผลตรวจโปรตีนเบต้าอะไมลอยด์เป็นบวกอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนสามหมื่น คนค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ ผู้ที่เคยมีประวัติโรคหลอดเลือดสมอง หรือมีอาการชักภายในหนึ่งปีที่ผ่านมานะคะ แล้วก็ผู้ที่มียีน อะโป อี นะคะ เป็น อี สี่ ต่อ สี่ นะคะ หรือว่า สี่ คู่นะคะ และผู้ที่กำลังใช้ยาต้านการแข็งตัวของเลือด ซึ่ง สาม กลุ่มนี้นะคะ เป็นกลุ่มเสี่ยงสูงที่อาจจะไม่เหมาะสมในการใช้ยารักษาอัลไซเมอร์ค่ะ ส่วนค่าใช้จ่ายในการรักษาในไต้หวันเบื้องต้นนะคะ แค่ค่าประเมินก่อนการเริ่มต้นรักษาก็จะมีค่าใช้จ่ายอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสน เหรียญไต้หวันแล้วนะคะ ส่วนค่าใช้จ่ายสำหรับยารักษาต่อหนึ่งปี จะต้องเสียค่าใช้จ่ายอยู่ที่ประมาณหนึ่งล้านถึงหนึ่งล้านห้าแสนเหรียญค่ะ แต่ว่าอย่างที่ได้กล่าวไปข้างต้นนะคะ ว่าสำนักงานประกันสุขภาพกำลังประเมินบริษัทผู้ผลิตยานะคะ ที่ได้ยื่นคำขอเข้ามาที่จะให้ยารักษาตัวนี้นะคะ ผ่านและบรรจุอยู่ในระบบประกันสุขภาพนะคะ ซึ่งอาจจะต้องใช้เวลาประมาณครึ่งปีเลย ถ้าข้อมูลครบถ้วนนะคะ และหากผ่านการพิจารณาก็จะได้รีบเข้าสู่ขั้นตอนการหารือนะคะ ก็จะมีผลในปลายปีนี้ค่ะ คุณผู้ฟังลองคิดตามนะคะ ว่าถ้าสมมุติว่ารัฐนะคะ บรรจุยาตัวนี้ในระบบประกันสุขภาพ คนจำนวนมากจะเข้าถึงยาที่สามารถช่วยชะลอโรคนี้ได้ซึ่งก็เป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยใช่ไหมคะ แต่ว่าในขณะเดียวกันนะคะ ระบบประกันสุขภาพก็จะต้องแบกรับภาระค่าใช้จ่ายที่มากขึ้น ก็อาจจะเป็นภาระค่าใช้จ่ายที่รัฐบาลยังไม่รู้ว่าจะสามารถแบกรับได้หรือไม่นะคะ ก็ยังคงต้องมีการพิจารณาหารือกันต่อไปค่ะ และสำหรับเวลาของรายการสารานุกรมสุขภาพก็หมดลงแล้วนะคะ สำหรับสัปดาห์หน้าจูดี้จะเอาเรื่องราวอะไรมาเล่าสู่กันฟังก็อย่าลืมติดตามรับฟังกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ